ในปี 1980 ฟุตบอลอิตาลีอยู่บนจุดสูงสุดของโลก สนามทุกแห่งเต็มไปด้วยแฟนบอล สโมสรใหญ่อย่างยูเวนตุส อินเตอร์ มิลาน แข่งกันสร้างอาณาจักรของตัวเอง แต่ในความหรูหรานั้นกลับซ่อนความเน่าเฟะไว้อย่างแนบเนียน คดีนี้เริ่มต้นจากการสืบของตำรวจกรุงโรม เมื่อพวกเขาพบว่ามีนักพนันหลายคนรู้ผลการแข่งขันก่อนเกมจะเริ่ม ทุกอย่างโยงกลับไปที่คำว่าโตโตเนโรหรือลอตเตอรี่ดำที่ใช้ทำนายผลฟุตบอลแบบผิดกฎหมาย เบื้องหลังของมัน คือนักเตะบางคนรับเงินใต้โต๊ะเพื่อล้มเกมตามที่โต๊ะพนันต้องการ มูลค่าความเสียหายมากกว่าหลายล้านลีลาและทำลายความน่าเชื่อถือของฟุตบอลทั้งประเทศในชั่วข้ามคืน ในบรรดาทีมที่ถูกกล่าวหา ชื่อที่ทำให้แฟนบอลช็อกที่สุดคือเอซีมิลานและลาซิโอสองทีมใหญ่ที่ต้องเผชิญโทษหนักที่สุดในประวัติศาสตร์ มิลานถูกสั่งตกชั้นไปเล่นใน Serie B ส่วนลาซิโอถูกแบนออกจากลีก ภาพนักเตะเดินออกจากสนามด้วยน้ำตา คือสัญลักษณ์ของวันที่ศรัทธาของแฟนบอลอิตาลีถูกหักหลังอย่างสิ้นเชิง และแม้จะผ่านมาเกือบครึ่งศตวรรษ คดีทอโตเนโร 1980 ก็ยังเป็นรอยด่างที่ไม่มีวันลบออกจาก Serie A เพราะมันคือวันที่ฟุตบอลไม่ได้แพ้ในสนาม แต่มันแพ้ให้กับเงินและความโลภของคนในเกมเอง แล้วคุณล่ะ คิดว่าในยุคนี้ฟุตบอลยังบริสุทธิ์เหมือนเดิมไหม คอมเมนต์ไว้ข้างล่างหน่อย